สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้เรามาศึกษาเรื่องของการอ่านคนตามกลยุทธ์สามก๊กกันนะครับ วรรณกรรมสามก๊กของจีน ดูเหมือนจะพูดกันมากในเนื้อหาเรื่องกลยุทธ์ต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการอ่านคน ที่ตัวละครมีทั้งการกระทำที่ผิดและถูก นั่นแสดงถึงธรรมชาติของคนในแต่ละแบบ ที่หากมีการตกตะกอนก็จะสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เรื่องสามก๊กมองในแง่วรรณกรรมจีน อยู่ภายใต้แนวคิดของขงจื๊อ เห็นว่าตัวละครทำดีแล้วไม่ได้ดี บางเรื่องเปิดมาคนดีตายก่อน ในความหมายของขงจื๊อก็คือตายหรือไม่ตายไม่ใช่ประเด็น สิ่งสำคัญอยู่ที่เราทำหน้าที่ของตัวเองหรือยัง ด้วยความหมายคนที่เป็นปราชญ์นั้นถูกยกระดับจิตใจให้อยู่เหนือความเป็นหรือความตาย บางครั้งตัวละครที่ทำดีแล้วไม่ได้ดีก็ไม่เป็นอะไร บางคนทำดีจนกว่าตัวเองจะตาย โดยความหมายโดยรวมของวรรณกรรมเรื่องสามก๊กก็มาภายใต้แนวคิดนี้นะครับ สามก๊กมีการอ่านคนใหญ่ๆ สามารถแบ่งได้ดังนี้นะครับ แบบที่หนึ่ง สไตล์การอ่านคนแบบฝรั่ง ที่มองแต่ละคนเหมาะกับงานอย่างไร เช่น สไตล์นักรบ ตัดสินใจเร็ว เป็นผู้นำสูง มีความดุดัน เป็นเผด็จการ เฉียบขาด เวลาตัดสินใจแล้วไม่ใยดี เช่น กวนอูในสามก๊ก ถ้าตัดก็คือตัด เช่นเดียวกับเตียวหุย ที่ไม่ใช่คนที่มองการไกล แต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี หากอยากเพิ่มพลังคนกลุ่มนี้ต้องให้อำนาจเขา ไม่ต้องการเงินมาก เพราะเป็นคนทำงานเร็ว ถ้ามีอำนาจเพิ่มเข้าไปจะทำให้งานสำเร็จไวขึ้น การสื่อสารกับคนกลุ่มนี้ต้องกระชับและรวดเร็ว สอง สไตล์นักการทูต เหมือนเล่าปี่ พูดจาดีทนุถนอมน้ำใจคน แต่ปัญหาเป็นคนที่ไม่เด็ดขาด รักพี่เสียดายน้อง จนกลายเป็นคนโลเล แต่ทำงานด้านการประสานงานดี ผิดจากสไตล์นักรบ ที่ประสานงานกับใครไม่ค่อยได้ รูปแบบนักการทูต อาจเป็นงาน ที่ ผู้ที่ทำไม่ต้องเก่งงานมากนัก อาศัยปากพรีเซนต์เก่ง คนกลุ่มนี้ต้องการอิสระ ด้านสายสัมพันธ์กับคนที่ติดต่อ เพราะเขาเชื่อว่าตัวเองไม่เก่ง แต่การมีพวกจะช่วยได้ คนกลุ่มนี้จะชอบฟังข้อมูลในภาพกว้างๆ ไม่ชอบเจาะลึกอะไรมาก กลุ่มที่สาม สไตล์ศิลปิน ทำงานสร้างสรรค์ชอบทำอะไรใหม่ๆ แหวกแนว คิดนอกกรอบ จนบางทีคนอื่นรับไม่ได้ เป็นคนที่ใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล เช่นตัวละครอย่างโจสิฟที่ถูกท้าทายให้แต่งกลอนเกี่ยวกับพี่น้อง โดยไม่มีคำว่าพี่น้องให้ได้ภายในเจ็ดก้าว ไม่เช่นนั้นจะถูกฆ่าตาย ซึ่งเขาก็สามารถแต่งได้ คนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มที่เข้าถึงอารมณ์ และต้องการอิสระทางความคิด การพูดคุยกับคนกลุ่มนี้ต้องสอดแทรกอารมณ์และความรู้สึก กลุ่มที่สี่ สไตล์แอดมิน หรือพนักงานประจำออฟฟิศ ถือเป็นเสาหลักขององค์กร เป็นคนที่ไม่ชอบการแข่งขัน ไม่ชอบความเร็ว ชอบอยู่กับที่นิ่งๆ อยู่กับกฎเกณฑ์ คิดอะไรใหม่ๆไม่ค่อยออก ทำงานได้ตามที่สั่ง ถ้าให้คนกลุ่มนี้ไปแก้ปัญหาแบบนักรบจะทำไม่ได้ ไม่สามารถแก้ปัญหาหน้างานได้ ซึ่งงานแม้จะช้าแต่มีคุณภาพ สิ่งที่เขาชื่นชอบคือการมีระบบที่ดี ชัดเจน หากเปลี่ยนบ่อยๆ เขาจะไม่ชอบ สามารถเป็นที่ปรึกษาได้ แต่ไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาให้ได้ แต่ถ้าร้องขอให้ กลุ่มที่เป็นนักรบเขาจะช่วยอย่างเต็มที่ หรือกลุ่มนักการทูต จะใช้เครือข่ายที่ตัวเองมีเข้าช่วย กลุ่มที่ห้า สไตล์นักวางแผน เหมือนกับขงเบ้ง เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง กลุ่มนี้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่สุด วางทุกอย่างเป็นขั้นตอน มีกลยุทธ์ เลยทำให้คนไม่อยากคบ และคุยกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะชอบหาความรู้เลยชอบถามอยู่เรื่อย คนกลุ่มนี้จะมีความรู้มากกว่ากลุ่มอื่น จนเป็นที่ยากที่จะลดระดับในการสื่อสาร ปากหนักไม่พูดมาก แต่ชอบถาม การสื่อสารกับคนกลุ่มนี้ ด้วยข้อมูล สิ่งที่จะเสริมพลังคือ เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จะทำให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่าย คนกลุ่มนี้เก่งทุกเรื่องยกเว้นเรื่องคน สไตล์ที่หก กลุ่มสไตล์นักรบ เหมาะกับการทำงานที่ต้องแก้ปัญหาหน้างาน เหมาะกับงานด้านการตลาด การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การไปในพื้นที่ที่ยากลำบาก แต่ไม่ควรให้ทำงานบริการ เพราะไม่ชอบการรองรับอารมณ์ใคร ส่วนคนที่มีสไตล์นักการทูตสามารถทำงาน พี อาร์ หรือบริการได้ คนสองกลุ่มนี้ทำงานคนละแบบ คนหนึ่งทำงานอีกคนหนึ่งพูด แต่เป็นการทำงานเชิงรุก ส่วนคนสไตล์ศิลปินทำงานทั้งรุกและรับได้ เหมาะอยู่กับหน่วยงานครีเอทีฟ ศิลปิน ส่วนคนสไตล์แอดมินทำอะไรก็ได้ในองค์กรที่ไม่ต้องแข่งขัน ถ้าใครได้เจ้านายสไตล์แอดมินอย่าพยายามคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลง เพราะเป็นการท้าทาย ดังนั้นการวางคนให้ถูกกับลักษณะงานรวมถึง การจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม และการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างานในด้านต่างๆ จึงมีความสำคัญ และสามารถส่งผลต่อความสำเร็จ ของภารกิจ เช่น นักวางแผนจะไม่ชอบลูกน้องที่ต้องทำให้ตัวเองเสียแผน งานที่เหมาะคืองานวิจัยงานวิชาการ การออกแบบ การวางแผนงาน เป็นงานที่ไม่ต้องปะพบปะผู้คนมาก สไตล์เหล่านี้ ในหนึ่งคนอาจมีผสมผสานกันได้ เช่นในสมัยสามก๊ก ท่านกวนอู มีความเป็นนักรบและแอดมินอยู่ในตัว เพราะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง และยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิด เงินไม่สามารถซื้อตัวตนได้ การอ่านคนเป็นเรื่องยาก ที่คนหนึ่งจะมีสไตล์เดียวอยู่ในตัวเอง แต่ต้องมีการผสมผสาน โดยส่วนใหญ่ในคนหนึ่งจะมีสไตล์ที่ผสมผสานอย่างน้อยสองแบบ เช่น ขงเบ้งมีการผสมผสานกันระหว่างนักรบ ผสมกับนักวางแผน ซึ่งสไตล์เหล่านี้ ในตัวคนสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามช่วงวัย สไตล์เหล่านี้นอกจากบอกตัวตนแล้ว ยังเป็นแนวทางในภาวะวิกฤตว่าเราควรจะมีสไตล์แบบไหนในภาวะนั้น การอ่านคนนี้ไม่ใช่อ่านเพื่อทำร้ายคน แต่เป็นการป้องกันไม่ให้เป็นเหยื่อ อย่างน้อย อ่านคน เพื่อดูแลตัวเองและครอบครัว และนำไปใช้ในการบริหารคน เพื่อให้เหมาะสมกับงานครับ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้แง่คิดในการบริหาร ที่นำไปปรับใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ในการทำงานได้นะครับ สวัสดีครับ